พบกับเราทีมทนายความด็อกเตอร์กิติศักด์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมภาคพิชานุกแลนิติศาสตร์บัณฑิตทีมด็อกเตอร์กิติศักด์เนติบ,บัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความวันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับสับเฉพาะทางกฎหมาย ผมเคยพูดถึงสาบเฉพาะทางกฎหมายไปแล้วหลายคำนะครับในวันนี้จะมาพูดถึงสาบกฎหมายในอีกส่วนหนึ่งครับเริ่มที่คําว่านิติกรรมครับนิติกรรมหมายถึงการใดๆอันทําลงโดยชอบด้วยกฎหมายและทําด้วยความสมัครใจมุ่งโดยตรงต่อการผูกนิติสัมพันธ์ 3, ขึ้นระหว่างบุคคลเพื่อจะก่อเปลี่ยนแปลง โอนสงวนหรือระง,งับซึ่งสิทธิ์คำต่อมาก็คือละเมิดนะครับละเมิดหมายถึงจงใจหรือประมาทเลเล่ทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตร่างกายอนามัยเสรีภาพทรัพย์สินหรือสิทธิ์คำต่อมาก็คือล่ามิควรได้นะครับล่ามิควรได้หมายถึง ทรัพ์ที่บุคคลได้มาเพราะบุคคลอีกคนหนึ่งกระทําเพื่อชําระหนี้หรือได้มาเพราะเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งไม่ได้มีไม่ได้เป็นขึ้นหรือเป็นเหตุที่ได้สิ้นสุดไปเสียก่อนแล้วหรือได้มาเพราะประการอื่นโดยปราศจากมูลอันจะอ้างกฎหมายได้และเป็นทางให้บุคคลอีกคนหนึ่งเสียเปรียบ คำต่อมาก็คือการรับช่วงสิทธิ์การรับช่วงสิทธิ์หมายถึงการที่สิทธิที่เรียกร้องเปลี่ยนมือจากเจ้าหนี้คนเดิมไปยังเจ้าหนี้คนใหม่โดยผลของกฎหมายจากการชํำระหนี้ของผู้มีส่วนได้เสียครับคำต่อมาก็คือการเพิกถอนการช่อฉน การเพิกถอนการช่อฉชนคือเป็นวิธีการควบคุมกองทรัพย์สินของลูกหนี้อย่างหนึ่งก็คือมิให้ลูกหนี้จำน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินที่มีอยู่ไปทำให้เจ้าหนี้ไม่สามารถบังคับให้ใช้หนี้ได้เพียงพอจากทรัพย์สินที่ลูกหนี้มีเหลืออยู่ สำหรับการขยายความสัพาบ์เฉพาะทางกฎหมายในตอนต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามกันนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ share, ขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทีมดรก,กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายวิธีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ